ใช่แฟนๆรอคอยกันมานานวันนี้ก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ
แต่แล้วเราก็ได้น้องใหม่
ใช่วันนี้ก็ถือว่าแทบจะ full team ละอะมาเห็นหน้าค่าตาน้องๆทุกคน
อ่ะพี่ไลฟ์เป็นยังไงบ้างในกับบทบาทครั้งนี้
ครับสำหรับไบรท์ที่มาเป็นบทบาทใหม่นะผู้กำกับซีรีส์โปรเจกต์เรียกแด๊ดสิธารก็จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าด้วยความไรอยู่ในสายงานวงการซีรีส์วายมาก็หลายปีเนาะซึ่งอันนี้ถือเป็นอีก step ที่เราจะต้องมารับหน้าที่เป็นคนดูแลทีม ภาพรวมของโปรเจกต์ซีรีส์ให้มันเป็นในทิศทางที่เราอยากได้และแฟนๆอยากดูก็ตื่นเต้นครับ
งั้นให้น้องๆแต่ละคนแล้วมาแนะนำหน่อยว่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไร
โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มที่น้องกันเลยแล้วกัน สวัสดีครับ ผมชื่อแสงเหนือนะครับรับบทเป็นสายธารในเรื่องเรียกแด๊ดสิธารครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟุกภูสิทธิ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นศิลาครับ
สวัสดีครับ ผมซีซ่าภูดิตครับ รับบทเป็นเรื่อง
รับบทเป็นใคร
รับบทในเรื่องเป็นหมอกครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ผมดีเฟยชานครับ ในเรื่องผมรับบทเป็นแสงล่าครับ
สวัสดีค่ะ นานาค่ะ นานาคเดียรับบทเป็นเกลค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์เมธาการค่ะรับบทเป็นเหมือนแคลร์ค่ะ
มาข้างหลังครับ
สวัสดีครับ แก๊ปจักรินครับ รับบทเป็นแมนครับ
เอานี่
สวัสดีครับแปมเศรษฐนันท์รับบทเป็นจักริดครับ
และอีกท่านหนึ่งล่ะครับ
สวัสดีครับ
โฮซอก
ผมชื่อโฮซอกยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ
อุ๊ยอันนี้เรามีอินเตอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะมาจากเกาหลีเลย
อันนี้จะสร้างสีสันยังไงคะ
จะมีบทตัวละครหนึ่งที่เป็นเกาหลีค่ะ เราก็ได้คุณโฮซอกมาร่วมแจมด้วยในเรื่องนี้ที่เขาเคยเล่น King the Land มาก่อนด้วยค่ะ ก็เลยแบบได้รับเกียรติมาในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้เราได้มีการเวิร์กช็อปกันไปแล้วยังไงบ้าง
มีการเวิร์กช็อปมาแล้วครับ มีน้องๆทั้ง3คู่ของเราได้มีเข้าบทเข้าซีนแล้วก็ลองเล่นคู่กันแล้วก็เป็นยังไงถามน้องๆเด็กนักแสดงดีกว่าว่าเข้าคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับเหนือนะเหนือเข้ากับพี่ฟุกมาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าชินรู้สึกสบายมากขึ้นครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะมี moment มีแบบว่าเคมีใหม่ๆ สร้างให้ทุกคนเห็น แล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม
สำหรับนานาเมย์นะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเจอกัน แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะปรับตัวยากแต่ความจริงแล้วไม่ยากเลย เหมือนเรามีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน แล้วก็จูนกันง่ายค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเคมีที่ทุกคนตามหาเหมือนกัน
ครับผมพูดนะฮะ
ตามหาเอง
ตามหาเองว่า
คู่ของเราค่ะ
โอเคผมนะครับ ก็ผมกับดีเฟยนะครับ ก็เข้ากันได้อย่างดีครับ เพราะแบบน้องชอบกีฬาผมก็ชอบกีฬาเหมือนกัน
เลย
แล้วก็แบบเวลาคุยเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นกีฬาใช่เข้าใจกันมากขึ้นครับผม
อันนี้เราจะพร้อมเปิดกล้องเมื่อไหร่พอ spoil ได้ไหม
ภายใน ไม่กี่อึดใจนี้แน่นอนค่ะแต่ภายในปีนี้ ไม่ยุ้ยวง
เออเราเดือนก็ได้เอาเดือน
อ่ะเดือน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 
อ่ะเดือนเดือนเดือนหน้าล่ะค่ะ
เดือนหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วเราแบบมีแผนว่าจะ
จีขึ้นเรื่อย
ช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะ spoil ไหมที่สามารถ spoil ได้
อุ้ย เรื่องนี้ก็จะแบบมีทั้งแบบ scenery ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพด้วยอะค่ะ ก็อยากจะแบบพาเหมือนพาทุกคนไปเที่ยวด้วยแล้วกันเนาะทั้งภาคเหนือแล้วก็ หลาย ๆ ที่นี่ในกรุงเทพด้วยค่ะ
อยากให้ spoil ไร่ของพ่อเลี้ยงหน่อย
อุ้ย
ๆอ่ะงั้นถ้างั้นต้องให้พ่อเลี้ยง spoil ดีกว่า ว่าไร่ของเขามีอะไรดี เออ
พูดเท่าที่พูดได้พอ
เออ
ไร่คุณมีอะไรดีคะ
รอผมรอพูดไปเลย
พนักงาน
อะไรนะ
พนักงานดีทุกคน
คือเหมือนทีแรกเหมือนไร่เราก็จะเป็นไร่ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วกัน แต่ว่ามันเหมือนธรรมดาธรรมดา วันหนึ่งพอเจอสายธารเข้ามาในไร่ เลยรู้สึกทำให้ไร่อะมีความพิเศษมากขึ้น
โอ้
ใช่แต่ว่าสถานที่จะวิวสวยแค่ไหนแล้วก็โลที่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามอีกทีนึงนะครับ
เราเจ้าของไร่ดีหรือเปล่า
เจ้าของไร่อันนี้ถามน้องเนาะก็ดีก็ดีตามเนื้อผ้า
เออยัง
เราไม่เอาขายเขาเลยเหรอเราจะขายเขาอย่างเดียว
ไม่เดี๋ยวรอขายในอนาคตดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆไม่มาสัมภาษณ์ผม
อ๋อ
งั้นสุดท้ายคุณคิมฝากหน่อยแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์หน่อย
ค่ะก็ฝากแฟนๆ ทุกคนนะคะ ที่รอคอยด้วยเนาะแล้วก็ที่อนาคตที่เราจะแบบลงมาเล่นในบ่อนี้แล้วเราก็อยากฝากทุกคนฝากน้องๆ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้ทุกคนฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนค่ะ ปีหน้าได้ดูกันแน่นอนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยติดตามช่องทางข่าวสารยังไง
ช่องทางข่าวสารแล้วก็การติดตามนะครับผมทุกช่องทางเลยครับ ทุกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนะครับ Your Dear Daddy The Series ครับผมเรียกแดสิทานได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
เราจะเล่นทำถ้าได้แดนสิธาร
เออ โยนโจทย์
เรียก